ภาพต่อไปลุ้นไม่แพ้กันครับขับรถอยู่ดีๆรถคันด้านหน้าเสียหลักพลิกคว่ำ
ครับ
แบบนี้ฮะ
ว้าย อุ้ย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  อุ้ยมันรถพ่วง อุ้ย มันไม่มีคนหรือเปล่า ใช่ไหมเก๋น่าเห็นน็อตหลุดแล้วอะแขกเก๋เห็นน็อตหลุดแล้ว อุ้ย อุ้ยไม่กล้าไปต่อเลยอะไปไงอะ มีคนไหม มี
มี
คานออกมา อุ้ยเป็นไรไหมอะ เดี๋ยวนะ
โอ้โห
โอ้
คือดูตอนแรกเนี่ยก็นึกว่าแค่เก๋งคันเดียวแต่ถ้าดูดีๆนะคุณผู้ชม
เออ
เก๋งเนี่ยมีกระบะคันด้านหน้าลากอยู่นะครับ
โอ้โฮ แปลว่าลากแล้วเร็วด้วยหรือเปล่าเนี่ย
ใช่
เออ
คือขับค่อนข้างเร็วนะฮะ แล้วเป็นจังหวะที่รถเก๋งคันที่ถูกลากเนี่ย
ครับ
ล้อมันหลุด
โอ
พอล้อหลุดปุ๊บมันก็สูญเสียการทรงตัว
้ เออๆ
มันก็ปัดปัดปัดจนสุดท้ายพลิกคว่ำแบบนี้นะครับ
ครับ
กระบะคันที่ขับลากก็เลยต้องขับชิดซ้าย
เออ
ลากเก๋งเข้าข้างข้างซ้ายก่อน
โอ
แล้วใน้เวลาต่อมาคนที่อยู่ในเก๋ง
ครับ
ค่อยๆคลานออกมาจากมุมซ้ายของจอ
โอ้โฮ
ปลอดภัยดีนะครับบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้น
ครับ
นี่เคราะห์ดีนะที่ ไม่มีรถขับตามหลังมาไอ้จังหวะที่ส่ายไปส่ายมา
เออถ้าตามมากระชั้นนะ
นั่นแหละอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะครับถ้ามันจะเกิดขึ้นเนี่ย
เออ
อาจจะหนักกว่านี้นะครับ
ครับ
เอามาเป็นอุทาหรณ์นะครับคนที่โพสต์คลิปเขาบอกเลยว่าถ้ารถของเขาขับเร็วกว่านี้อีกสักประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ
อืม
หลบไม่พ้นแน่นอน
ครับ
อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อจริงๆเพราะฉะนั้นคนที่ขับรถลากก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังด้วยต่อให้คันด้านหลังที่เราลากอยู่
เออ อืม
เครื่องมันไม่ได้เดินก็ตามแต่อย่าลืมนะฮะลากกันไปความเร็วก็เท่ากันนะฮะ
ครับ ใช่
เออ
เออ นะ เอามาเตือนกันนะครับคุณผู้ชมครับ วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้